สวัสดีครับ ผมเพชรพารวยเนาะครับเนาะตอนนี้ก็มาอยู่ บ้านของแม่น้อยเนาะครับท่านผู้ชม มาตามเลขของแม่น้อยเนาะเลขแม่น้อยกับเลขลูกสาวของแม่น้อยเนาะ ว่างวด วันที่สิบหก กุมภาพันธ์ว่า แม่น้อยเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะเลขธูปเพิ่นเนาะ เลขธูปแม่น้อยมันก็มีไอ้ไข่บูชาเนาะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วเลขแม่น้อยเลขขี่ธูปแม่น้อยก็ ก็เขามันก็เข้าอันเก้าเจ็ดเนาะครับมันออกตัวกลับเนาะมันออก เก้าเจ็ดเลขขี่ธูปแม่น้อยมันเจ็ดเก้าเนาะครับท่านผู้ชม เว้าผิดเว้าถูกเนาะครับท่านผู้ชมคันผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรพารวยนะครับเด้อ สร้างเงินมาเฮ็ดแท่น
โอ้ยสิบสาม
ให้ยายน้อยเนาะครับเนาะ เฮ็ด เฮ็ดแท่นเฮ็ดเพิ่นตั้งศาลเนาะครับท่านผู้ชม ที ที เอฟ ซี โอนเงินมาให้ยายน้อยเนาะครับเนาะ
ไฟบ่มา
ฮะ ไม่เขาดับไฟหรอบ่
นี่ เอฟ ซี โอนเงินโอนโอนเงินมาให้ยายน้อยยายน้อยก็มาตั้งศาลเนาะครับเนาะ
เสียบเข้าไปเลยเปิดมันเปิดสวิตช์นั่นบ่
นี่ล่ะศาลมันกำลังเฮ็ด
สวิตช์ปากแดงนั่นน่ะ มาไป
ว่า อัดกดสวิตช์แดงแล้วบ่
บ่มาแล้ว
ไปอยู่ในเฮียนมาอยู่นี่ล่ะ ไปในเฮียนมาอยู่
เดี๋ยวมาตามเลขแม่น้อยนำกันเนาะครับท่านผู้ชม
ไฟปักนี่เลย
ปากนี่พักปากใดน้ำนี่นี่ เอาไปเสียบใดน้ำแล้วเมืองว่าเป็นนั่น มันต้องมาไหม มันบ่มีปากอีกเดียวมีปากเดียว ลองเอาอ่อนฟังฟังฟังเขาบอกกันลองเอาปากนี่ไปเสียบใส่น้ำมึงดู นั่นใดอยู่กกไม้เห็นมั้ย นี่นั่นเอาเสียบใส่ปากแดงลองมึง มันขึ้นก็คืออันนั้นอยู่ มันสิขาดอยู่บ่ ร้าน
อืม
เอาค่ะท่านผู้ชมยายหน่อยมาแล้ว
ครับ
จ้าสวัสดีเอฟซีทุกคนเด้อ
ยายน้อยมาแล้ว ครับ
นะคะ
จ้า
เบิ่ง ยายหน่อยว่า เอ้าเป็นยังไงนะแขนนั่นนะแขนหักคือสวยขึ้นไป
เออ
สวยตัวครีมดิ
สวยเลย
วันนี้เอาครีมเซตที่สองมาให้ยายน้อยเนาะค่ะ
จ้า
อันอันนี้ครีมเนาะแล้วก็เงินนะคะ
จ้า
เอฟ ซี ร่วมทำบุญกับอันยายหน่อยเนาะ
จ้า จ้าขอบใจหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้ยายหน่อยศาลก็
ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะอ่านรายชื่อให้ฟังในคลิปหน้านะคะ
ก็เริ่มแล้วละเริ่มเพิ่นปูกระเบื้องพื้นแล้ว
ค่ะ เนาะ
จ้า
เป็นจังไดคะยายหน่อยเลข
อันเลขยายหน่อยงวดนี้ ยายน้อยก็เห็นอยู่อันอันนี้ล่ะได้ตัวเบิ่งนำกันบ่ก็ลืมเขียนไว้เด้
ค่ะ
บ่ได้เขียนบ่
เบิ่งน้ำกันอยู่เจ็ดได้ตัวใดก็เจ็ดหก
เออ เจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ดนี่ล่ะ
โอเค
ค่ะเจ็ดหกหก
เจ็ดหกหกเจ็ด
อืม
เจ็ดเนาะบางคนก็ว่าเห็นสี่หกเจ็ดบางคนก็ว่าสี่เนาะ
เออเออเออแม่น
เออแมน
ตัวนี้ล่ะ
เห็นหลายตัวแต่ละคนเห็นบ่คือกันเนาะ
แต่ว่ายายน้อยก็คิดว่ายายน้อย สิบ่อ่านนั่นเลขไผดอกยายน้อยสิซื้อรถเห็นแต่แรกๆจังสิมันก็สิ
ค่ะ
แม่นจังสินะแต่งวดก่อนนี่ยายน้อยเห็นกับมด Channel นั่นเจ็ดเก้ากับเจ็ดสอง
เห็น เห็นก็เห็นเจ็ดเก้า เห็นเจ็ดเก้าเจ็ดสอง
เอองวดนี้เห็นเจ็ดหก
ค่ะ
เจ็ดหกกับมดน่ะเจ็ดหกหกเจ็ด
ค่ะ
บัดเบิ่งตัวหนึ่งมันคือสี่หก
ค่ะ
มันเป็นได้
นี่กระดาษ
ก็
นะ
เขียนหนึ่งน้ำ
เป็นได้เนาะ
อืม
กระดาษเขียนน้ำเนี่ย
แต่ว่าซื้อตัวนี้ละ เอฟ ซี จะไปเพราะว่าวันที่สิบสามนี่ยายน้อยว่า ที่เอ็นเมื่อวัน พระบางหนึ่งว่าเสียยายน้อยบ่ได้เฮ็ดบ่ค่อยสบาย
ค่ะ
หมายว่าวันที่สิบสามนี่ล่ะโค้งสุดท้ายคันมันมันมาตัวเก่าก็คือ เราก็ซื้อตัวนี้ล่ะ
ค่ะ ของพี่โอตัวใดก็สิบสี่กับ
สิบสิบสี่กับสามสองบ่แม่นบอกมื้อนั้น
บ่แม่นสิบสี่กับ
กับอีหยังวะ
กับสิบหกว่ะ
เออ
ของพี่โอสิบสี่กับสิบหกเนาะ
อืม พี่น้องบอกว่าวันที่สิบสามมันสิให้
ค่ะ
มันว่าจะเพิ่มให้ได้แม่ เอฟ ซี วันที่สิบสามแล้วลูกสาวว่า
ค่ะ
ลูกสาวว่าคันสิติดตามเลขสี่ตัวบนสี่ตัวล่าง
สี่ตัวบนสี่ตัวล่างนะคะ
คือวันที่สิบสามรอเพิ่นโลดเพราะว่าเพิ่นก็ให้ยายน้อยดอกแต่ว่า
ค่ะ
ยายน้อยก็บ่ได้อยากให้ดอกเพราะว่าให้ลูกว่าจั่งซี้ โอสิคัดอีกเที่ยหนึงกันเที่ยว่าที่แน่ๆน่ะเขาเล่น หนึ่งสี่
ค่ะ
กับหกหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้
โอ้เดี๋ยวนี้
เลขน่ะ
ค่ะ
อันนี้เรียกลูกสาวยังมามาอ่านบ่เนี่ย
มาแล้วแต่เขาว่าวันที่สิบสามจังให้เพิ่นซะแม่ว่าซั่น
รอ
โอ้ยังบ่มั่นใจ
รอรอให้คัด
เออบ่ว่าเขาสิคันคัดคือบางหนึ่งหั่น
รอให้มั่นใจซะก่อน
มันเลขมันนั่น คันมันตัดสินใจว่าพุดพุดว่าให้อันนั้นเลยนั่นมันมีตัวคัดของมันนี่เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด มันว่า เลขนี่เด้อเลข ขี่ทูบเนาะไอ้
เดี๋ยว
เอาเขียนกันเลยเลย
เขียนเลยยังไม่ได้เขียนเลย
ขี่ทูบ เจ็ดหก เก้ากับเจ็ดมันมันออกเลยเด้อ
ค่ะ มันมันออกเจ็ดเก่าไปแล้วมันอาจจะออกเจ็ดหกก็ได้
อืม เออ
มีสิทธิ์เป็นได้เนาะ
อัน เจ็ดสี่หก
โอ้เจ็ดหก
นี่ซื้อสลับกันมันบ่แน่เด้
โอ้ เจ็ด
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะมด
เจ็ดสี่หก
แม่นค่ะ
อืม
ความสะอาดดวงตานั้นก็ขอกราบเชิญครับ
มันบ่แน่เด้
ซื้อเลยทั้งพี่และพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวจะฟัง
ซื้อเลยพี่น้องนะครับเด้อพอดีมีโอกาสผ่านมาทางนี้พอดีเลยครับเด้อ
อืม
โอ้
เอากราบขอบคุณครับ
เจ็ดหก
น้ำมัน
แรกที่เบิ่งก็ไอ้หมดเบิ่งอยู่กล้องตัวมันสัตว์ ว่ากล้องตัวมันมันสัตว์ครับ
เนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะ
น้ำมันเขียวมีอยู่สองอย่างพี่น้องครับนะอย่างหนึ่ง
มีเจ็ดหกเจ็ดสี่หกเจ็ดสี่สี่เจ็ดสี่หกสี่เก้าเนาะกลับหัวเนาะเลขหกกับเลขเก้าคือกันเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
อืม อืม อืมอืม
ฟังไว้อีกหนึ่งนะคะยายยายหน่อยมักตัวใดหลายกว่าหมู่
ยายหน่อยมักเจ็ดหกวัน
อันเด่น ตัวเด่นเด้ตัวเด่น
ยายหน่อยมักเจ็ดหก
โอ้ตัวเด่นเจ็ดหก
เจ็ดหก
โอ้ตัวเด่น
ชอบเจ็ดหกมากที่สุดเนาะ
อืม ก็สิคือยายน้อยบ่บอกดอกซื้อขึ้นซื้อลงเอาโลด
ค่ะ
เพราะว่าคันตรงมันก็คือตรงคือบางหนึ่งเจ็ดเก้ามันก็เจ็ดเก้าโลด
แม่นค่ะคันออก
แม่นบ่ที่เราเห็น
อืม
ตรงๆก็คือตรงๆเลย
เออ อ่า
แต่ว่าคันบ่ได้มาตามบ่ได้มาย้ำพร้อม
แต่ว่าวันที่สิบสามยายน้อยว่าสิจุดธูปเสี่ยงทายแต่
วันที่สิบสามสิ
อือตอนแรกว่าสิเฮ็ดวันที่หกแม่นบ่ บัดนี้วันที่ห้าน่ะว่าสิเฮ็ดบัดนี้ ยายน้อยบ่สบายแหม
ค่ะ
หมด
โอ้ยมันเป็นน้ำปักนี่นะนี่
ฮะ
เป็นน้ำปักนี่
เอาป้ากูก็เสียบน้ำอยู่ดิล่ะ
มัน
สร้างมาเฮ็ดเฮียนให้ยายหน่อย
สร้างเมตสาร
มาเฮ็ด
ไม่ได้
ฟังเพิ่นเฮ็
ศาล
ไม่เฮ็ดแท่นศาล
ดสารนี่ล่ะ
มาเฮ็ดศาล
เสียบไหมกันนะ
เออสร้างไม่เฮ็ดแท่นศาล
เอาเบิ่งแคปไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ อีกหนึ่งแนวทางสำหรับยายน้อยเนาะค่ะ เลขยายน้อย
เอาเสียบดูแน่
เออมาแล้วบ้านนี้ มาแล้ว
อืม
แล้วเป็นน้ำปักกันตัวพี่
บ่ได้เอาใดขึ้น เพราะมันเป็นใดตรง
ค่ะ วิธียายหน่อยมากที่สุดก็คือเจ็ดหกเนาะ
โอ้นี่เนาะครับท่านผู้ชม
เจ็ดหก
แต่ว่าเลขถูกจะมาวันที่สิบสามเนาะค่ะ
เลขธูปของยายหน่อยเนาะครับเนาะ
แล้วก็ยายหน่อยก็สิจุด
อืม
เจ็ดหก
ธูปเนาะ
เลขสามตัวก็เจ็ด
เดี๋ยวสิพามาตามอีกเทื่อนึง
สี่หก
เป็นเป็นจังไดใส่ครีม
ดี
เจ็ดสี่สี่เจ็ดเนาะครับ
ยายหน่อยพันธงเด้อ ดีดีอยู่เพราะว่าหยังติ
สี่เก้า สี่หก
ว่าอยู่หน้าขาวขึ้น
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ยายน้อยล้างหน้าซื่อๆแต่ว่าบ่ทันได้ทาครีมทาแป้งหมดมาแต่ตลาด
สี่เก้า ตัวเด่น ตัวเด่นไม่น้อยก็แม่นเจ็ดหกเนาะ
หน้าดูดี
ซื้อโลดตัดสินใจซื้อเลยหน้ายายน้อยดีขึ้น
ครับท่านผู้ชมเนาะแคปหน้าจอเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ดีขึ้นตะกี้ดำ เอฟ ซี ก็เห็นอยู่ตัวว่ามันดำ
งวดที่แล้วเลขธูปเพิ่นก็ได้มันก็เข้าอันเจ็ดเก้าเนาะครับท่านผู้ชม
เพราะว่าเจ้าของใส่แต่ครีมบำรุงอันนั้นซื่อๆบัด พอมาเจอครีมของเพิ่นเพิ่นให้มาใส่ยายน้อยก็ว่าดีอยู่
เข้าตัวกลับ เลขลูกสาวแม่น้อยยังบ่มาเนาะครับเนาะ
หลายๆคนบอกว่า ให้ให้ผู้ใดก็ได้ที่น่ะ
นี่เนาะครับท่านผู้ชม
หน้าบ่ค่อยดี
แม่นลองเป็นพรีเซนเตอร์ให้เบิ่งน้องมดว่าซั่นก็เลยว่าเอาเดี๋ยวให้ยายหน่อยลองใส่เนาะ
อือ
อันนี้เซตที่สองเนาะเซตแรกเบิดยัง
จ้ะ อันนั้นครีมมันอันนี้ละมันเบิด
ค่ะ
เพราะว่าแม่แดงเพิ่นว่าใส่เลยหน้าเจ้าของพังโส้มน่ะต้องใส่ตัวนี้หลายๆเพิ่นบอก
ค่ะ ใช่ค่ะใช้ตอนกลางคืนเยอะๆหมดกับ
เออใส่หลายๆเลยเพิ่นว่า
อันเป็นยังขึ้นน่ะน้องมดคือดูดีขึ้น เพราะว่าน้องมดทาครีมแล้วนะคะ
<laughs>
ก็ออกนอนโรงพยาบาลอาทิตย์หนึ่งเนาะบ่ได้
อืม เดี๋ยวทบทวนอีกเทียหนึงเนาะครับท่านผู้ชมเลข เลขยายน้อยเนาะครับเนาะ เลขขีดธูปเพิ่น งวดที่แล้วงวดที่แล้วเพิ่นก็ได้เจ็ดเก้าเนาะครับท่านผู้ชมเลขขีดธูปเพิ่น อันนี้เลขขีดธูป ของยายน้อยเนาะครับเนาะ ทบทวนอีกเทียเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวท่านผู้ชมท่านผู้ชมจดบ่ทันเนาะ เลข สามตัวของแม่น้อยก็มีเจ็ด สี่หกเนาะครับ เลขสองตัว มีเจ็ดหก เจ็ดสี่ สี่เจ็ดเนาะครับท่านผู้ชม สี่หก สี่เก้า
ได้หมู่มาหลายๆหานะ
เจ็ดตัวเด่นแม่น้อยนี่คือ
มันหูหลายมันไปใส่ไปไหนก็ได้
เจ็ดหกเนาะครับท่านผู้ชมตัวเด่นแม่น้อยเนาะ นี่นะครับเนาะ ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะครับมัก กระตามบ่มักกระพานได้เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อให้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ